สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ รถที่ขับดีและก็น่าใช้มากๆเลยนะคะ ที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ Toyota Yaris ativ 1.2e เกียร์ออโต้ปี 2018 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ 7,000 บาท ขอคนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะเป็นรถที่น่าใช้ประหยัดน้ำมันมากๆ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ แม็กก็ลายสวยด้วยนะคะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ เครื่องยนต์ 1,200 ค่ะ ประหยัดสุดๆค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นฟิล์มดำค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าลายสวยนะคะ สีดำผสมกับสีน้ำเงิน airbag คู่พวงมาลัย multifunction ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อคนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบค่ะ แอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ น่าใช้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยาก เอกสารครบ 1-2 วันทำการก็รับรถไปใช้ได้เลยค่ะ สภาพดีค่ะ ใครกำลังมองหารถ eco car 4 ประตูเอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ ประหยัดสุดๆเลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,200 เบนซินค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า SIAMP 10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดี น่าใช้ ขับดี ฟรีดาวน์ จัดได้เต็ม จัดได้เกิน ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ